ภรรยาอะไรกันครับ ไม่ต้องกังวล ผมจะไม่บอกใครนอกจากคุณครูบริตนี ฉันอยากให้เธอสาบาน ได้ ผมสาบาน แบร์จำคำพูดของฉันไว้ อย่าเปิดเผยเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องชีวิตของนาย นายไม่ควรบอกฉันแบบนี้ด้วยซ้ำ ผมเชื่อในตัวคุณครูบริตนีครับ แบร์ทำไมนายถึงเชื่อใจฉันมากขนาดนี้ สัญชาตญาณบอกผมว่า คุณครูบริตนีจะไม่ทำร้ายผม ใช่ไหมครับ อะฮัมคุณครูบริตนี ขอบคุณนะ แบร์ยังไงก็ตาม คุณครูบริตนี จริงๆแล้ว ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ผมมอบทฤษฎีเวทมนต์รวมให้สมาคมเวทมนต์แล้ว มีการใช้เวทมนต์หลากหลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพลังจิต สมาคมเวทมนต์ นายควรปรึกษาเรื่องนี้กับฉันก่อน ตอนนี้นายอ่อนแอเกินไป และการติดต่อพวกเขาเร็วเกินไป จะทำให้นายมีปัญหาโดยไม่จำเป็น ไม่ต้องกังวลคุณครูบริตนี ชื่อที่ผมใช้ในสมาคมเวทมนต์คือเฉินหลัว และพวกเขาไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของผม ดีแล้ว เดี๋ยวก่อน เธอพูดว่าอะไรนะ เฉินหลัว แบร์เธอคือเฉินหลัวเหรอ เฉินหลัวที่แก้ปัญหายากๆยี่สิบสามปัญหาในคราวเดียว ชะใช่ ผมเอง เวทมนต์แปลงร่างของสมาคมนั้นแพงเกินไป ผมไม่มีช่องทางการหาเงินอื่นอีกแล้ว เนื่องจากขาดเงิน เขาจึงแก้ปัญหาทั้งหมดที่ชุมชนคณิตศาสตร์แห่งอาณาจักรโลแลนด์ ที่สะสมมาหลายปี คำถามยากๆยี่สิบสามข้อ ทฤษฎีบทใหม่สิบเอ็ดข้อ เป็นคนที่รู้จักกันในชื่อเฉินหลัว นักปราชญ์ไสยศาสตร์จริงๆ แต่เขากลับเป็นนักเรียนของฉันเหรอ คุณครูบริตนีเป็นอะไรไปครับ แบร์ไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์หรือคณิตศาสตร์ฉันไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นครูของเธอ แม้ว่าครูคณิตศาสตร์ของฉันจะเป็นหนึ่งในวิชาการผู้ยิ่งใหญ่ในชุมชนคณิตศาสตร์ของราชอาณาจักรโปแลนด์ แต่ฉันเกรงว่าเธอก็ไม่สามารถสอนอะไรเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ให้นายได้ แต่เธอสามารถช่วยนายได้อย่างแน่นอนด้วยเวทมนต์ เพราะนอกจากจะเป็นนักวิชาการผู้ยิ่งใหญ่แล้ว เธอยังเป็นนักเวทมนต์ผู้ยิ่งใหญ่อีกด้วย ฉันจะขอให้เธอรับนายเป็นนักเรียน เดะได้ครับ ถ้าฉันเรียนกับครูของคุณครูบริตนี คุณครูบริตนีจะไม่มาเป็นพี่สาวของฉันเหรอ และอาจารย์คนนั้นก็กลายเป็นนักเวทผู้ยิ่งใหญ่ ในระดับเดียวกันกับประธานสมาคมเวทมนต์แห่งอาณาจักรโลแลนด์ คุณครูบริตนี เนื่องจากคุณเป็นนักเรียนของนักเวทมนต์ ทำไมคุณถึงมาเรียนที่วิทยาลัยเซนโดนัทล่ะ ไม่ต้องกังวล ฉันจะค่อยๆบอกนายเกี่ยวกับฉันในอนาคต เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อิซาเบลล่า แบร์ นายคุยอะไรกับคุณครูบริตนีบ้าง แบร์ สัญญากับฉันทีสิ ว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับบุคคลที่สาม แม้แต่อิซาเบลล่าและอลิส เว้นแต่พวกเธอจะกลายเป็นภรรยาของนายในอนาคต ไม่ได้พูดอะไร นายยังคงอยากโกหกฉัน นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นคุณครูบริตนีทำตัวไม่น่าเคารพ แบร์ นายสารภาพรักกับคุณครูบริตนีแล้วเหรอ อืมอืมอืมเธออยากรู้จริงๆเหรอ ว่าฉันคุยอะไรกับคุณครูบริตนีบ้าง ดูเหมือนว่านี่เป็นวิธีเดียวที่จะใช้มัน ฮึ รีบๆบอกมา คุณครูบริตนีถามฉัน ว่าเธอชอบรุ่นพี่อิซาเบลล่าหรือรุ่นพี่อลิส เอ๋ นั่นเป็นเรื่องโกหกหรือเปล่า นายกำลังพูดถึงเรื่องอะไร แล้วนายชอบใครล่ะ ไม่ใช่สิ นายตอบไปว่ายังไง ฉันตอบคุณครูบริตนีไปว่า ฉันพร้อมที่จะอุทิศทุกสิ่งทุกอย่างที่มีให้กับเวทมนต์ แค่นั้น นายกำลังพูดเรื่องไร้สาระอีกแล้ว นายช่วยจริงจังกว่านี้หน่อยได้ไหม แบร์ เฮ้เฮ้เฮ้ใจเย็นๆ ฉันล้อเล่น ฉันล้อเล่น เจ้าคนพาล ฉันจะให้โอกาสนายครั้งสุดท้าย บอกฉันมาตรงๆ ฉันบอกว่าฉันบอกแล้ว เธออย่าตื่นเต้นสิ อันที่จริง ฉันบอกคุณครูบริตนีอย่างชัดเจน ว่าอลิสเป็นเพียงรุ่นพี่สำหรับฉัน และเธออิซาเบลล่าก็เป็นเพื่อนคนสนิทของฉัน ไม่ว่าเธอจะทำอะไร ก็แค่ชื่นชมเธอ อลิสเป็นรุ่นพี่ และฉันเป็นเพื่อน ดังนั้นสิ่งเดียวที่แบร์ชอบก็คือ ฮึอะไรกัน แน่นอนว่าเขายังคงชอบคุณครูบริตนีอยู่ ทำไมเธอยังโกรธหลังจากที่ฉันชมเธอ ช่างมันเถอะ อย่างน้อยคราวนี้ ฉันก็ผ่านมันไปได้ ดูสิ นั่นคือแบร์ ในชั้นเรียนภาคปฏิบัติครั้งสุดท้าย เขาได้ช่วยพี่อิซาเบลล่าและพี่อลิส จากนักเวทอาวุโส ฉันไม่ใช่ลิงในสวนสัตว์ ที่จะดึงดูดสายตาของทุกคนสักหน่อย แบร์ค่อนข้างโด่งดัง ทำไมเงียบจัง ในที่สุดทุกคนก็ไปแล้วเหรอ ความรู้สึกนี้มัน แบร์ นายกระตือรือร้นกับทุกคนมากเหรอ เพะผมไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอุบัติเหตุ ล้มใส่ฉันแล้วบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ทำให้นายเจ็บใช่ไหม แค่ล้อเล่นน่ะ แต่ฉันยังมีคำถามจะถามนาย เพื่อนร่วมชั้นแบร์ ฉันมีคำถามคณิตศาสตร์สองข้อที่ทำไม่ได้ ดังนั้น ฉันจะรบกวนนายอีกครั้ง ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว แบร์เป็นนักฆ่าอาวุโสจริงๆ และโชคเขาดีมาก เทพธิดาทั้งหมดจากมหาวิทยาลัยเวส ล้อมรอบเขาอยู่ นี่ก็เหมือนกัน พวกนายกำลังทำอะไร อิซาเบลล่า เธอมาที่นี่เพื่อเจอแบร์เหรอ เธอไม่ได้เหมือนกันเหรอ เธอไม่ได้ชอบรุ่นน้องแบร์ใช่ไหม อลิส เธอกำลังพูดถึงเรื่องอะไร ใครจะไปชอบแบร์กัน ฉัน เธอ เธอชอบแบร์เหรอ ใช่แล้ว ฉันชอบรุ่นน้องแบร์ เธอไม่ได้ชอบไม่ใช่เหรอ ในเมื่อเธอไม่ชอบรุ่นน้องแบร์ เธอจะไม่ขโมยเขาไปจากฉันแน่นอน ถึงฉันไม่สู้กับเธอ ก็ไม่มีโอกาส แบร์มีคนที่ชอบแล้ว แล้วยังไงล่ะ ฉันสามารถแข่งขันกับเธอได้อย่างยุติธรรม มันไม่มีประโยชน์ เธอไม่สามารถแข่งขันกับหล่อนได้ อย่าเสียแรงเปล่าเลย อิซาเบลล่า เธอก็อยากแข่งขันกับฉันเพื่อแย่งรุ่นน้องแบร์ ไม่ต้องใช้วิธีนี้หรอก ยังไงฉันก็ไม่ยอมแพ้ ใครจะไปเถียงเธอ ชอบก็ชอบ ไม่ใช่เรื่องของฉัน อะไรจะไม่ยอมแพ้ ขนาดฉันไม่มีโอกาส เธอมั่นใจแค่ไหนว่าเธอจะชนะ วันนี้ฉันไม่ควรยั่วยุเธอใช่ไหม แบร์ ฉันขอถามนายว่า ถ้านายถูกขอให้เลือกระหว่างฉันกับรุ่นพี่อลิส นายจะเลือกใคร มาอีกแล้ว ตอบมาเร็ว อย่าพยายามหลีกเลี่ยง และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้ แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ subscribe หนึ่งกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้ จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าอะไรเยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ